ก่อนจะรับชมนะครับผมพี่อาร์มขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมพี่อาร์มขอเชิญชวนน้องๆจากทางบ้านนะมาร่วมกันจัดทัพกันนะครับกติกาไม่ยากครับแค่บอกว่าอยากจะได้กองทัพอะไรปะทะกับกองทัพอะไรเท่านั้นนะครับผมอย่างน้องอิทธิจีนะนะครับขอมาขอคนบ้าสิบปะทะชาวนาสิบห้านะครับพี่อาร์มก็จะจัดคนบ้าสิบปะทะชาวนาสิบห้าให้ดูนะครับผมกติกาก็ไม่ยากครับผมขอแค่น้องๆจัดทัพมาครับจัดทัพผสมอะไรก็ได้นะครับจะเผ่าไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น legacy หรือจะเป็นตัวพิเศษนะครับแต่ขออย่างเดียวก็คือทัพฝั่งหนึ่งนะครับห้ามเกินห้าสิบคนนะครับผมส่งคอมเมนต์ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับพี่อาร์มทำเป็นพิเศษเพื่อแฟนคลับเกม Totally Accurate Battle Simulator โดยเฉพาะนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับจัดทัพแล้วก็คอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับพี่อาร์มขอประชาสัมพันธ์แค่นี้เดี๋ยวไปดูคลิปใน อี พี นี้กันเลยนะครับผมสวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator นั่นเองนะครับผมกลับมาอีกแล้วกับการจัดทัพตามคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันเลยเราก็อยู่กันที่เว็บไซต์ คอมเมนต์พิกเกอร์ ดอท คอม นะครับผมโอเคข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือมันจะช่วยตัดคอมเมนต์ที่มีแนวโน้มเป็นสแปมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พิมพ์อะไรซ้ำๆมามันจะโดนตัดออกหมดเลยนะครับผมมันเป็นเว็บไซต์ที่ยุติธรรมมากพี่อาร์มได้ทำการทดสอบมาแล้วว่ามัน work ไปดูกันเลยว่าคอมเมนต์แรกจะเป็นของใครนะครับมาเดี๋ยวพี่อาร์มจัดหน้าจัดตานิดนึงลุยโอเคใครจะได้ประเดิมครับผมจัดทัพตามคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์จากน้องเกมเอทีวีนะครับผมชาวบ้านแห่งแสงห้าปะทะทุกตัวในเกมยกเว้นชาวบ้านแห่งแสงอ่ะจัดไปครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือชาวบ้านแห่งแสงห้าตัวนะครับปะทะยูนิตทุกตัวในเกมนะครับผมโอ้โหมันเยอะเนี่ยยูนิตในเกมทุกตัวนะครับมาดูกันว่าชาวบ้านแห่งแสงจะชนะได้หรือเปล่านะครับฝั่งยูนิตทุกตัวเนี่ยจะมีแต่ชาวบ้านแห่งความมืดนะครับไม่มีชาวบ้านแห่งแสงเนาะตามที่น้องเกมโมทีวีบอกนั่นเองเอาละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมไปแล้วครับชาวบ้านแห่งแสงพุ่งเข้าไปแล้วโอ้โหช้างช้างล้มก่อนเลยโอ้มันทะลวงอะไรมาขนาดนั้นครับไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้โอ้โหปิวเป็นตัวการ์ตูนนั่นน่ะปิวไกลสุดเลยเนี่ยใครอะน่ะอาม่า อาม่าปิวไกลสุดเลยเอาละครับเป้าหมายของชาวบ้านแห่งแสงนี่ก็คงจะเป็นชาวบ้านแห่งความมืดนั่นแหละนะปิวกันว่อนเลยครับชาวบ้านแห่งความมืดน่าจะน่าจะตายไปแล้วล่ะนะครับไม่เหลือครับผมเละเทะเลอะเทอะเปื้อเปื้อนกันไปหมดนั่นใครกระเด็นไปน่ะ มิโนทอร์มิโนทอร์มิโนทอร์กระเด็นน่าสงสารมากเอาละครับตอนนี้เขาสู้อยู่ตรงไหนเนี่ยโน่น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 ตามไปดูตามไปดูชาวบ้านแห่งแสงพุ่งมาแล้วครับชาวบ้านแห่งแสงพุ่งไปแล้วกระแทกหน้าเข้าไปเรียบร้อยอาม่าโดนโอ้อาม่าน่าสงสารเหลือเกินขอบคุณคอมเมนต์จากน้องเกมโมทีวีด้วยนะครับผมมาถึงทัพแรกก็อลังการแล้วมาดูทัพต่อไปว่าจะอลังการเท่ากับทัพแรกหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์จากน้องศิลปภาสนทองนะครับ คนบ้าปะทะคนบ้าบวกชาวนา แตกต่างกับทัพแรกอย่างสิ้นเชิงครับผม <laughs> คนบ้าปะทะคนบ้าบวกชาวนา เป็นอะไรที่แตกต่างกันมาก <laughs> เอาชนะกันแล้วแป๊บเดียวเอง <laughs> โอเค โอเคครับ โอเค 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 ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องศิลปภาสนทองมานะครับผม เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ คอมเมนต์จากน้องธนากรยังไม่มีแฟนนะครับ ซุปเปอร์นักมวยหนึ่งร้อยตัวปะทะซุปเปอร์แมนหนึ่งตัว โอเคครับ กลับมาเป็นกองทัพอลังการครับผม วันนี้เราก็จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ กองทัพอลังการกับกองทัพธรรมดานะครับ <laughs> ไม่เป็นไร จะเป็นกองทัพแบบไหนก็คอมเมนต์มาครับ พี่อาร์มจะพยายามจัดให้นะครับผม นี่คือซุปเปอร์นักมวยหนึ่งร้อยนะครับ ปะทะซุปเปอร์แมนนั่นเองก็คือเจ้าตัวนี้ น้องๆจะเรียกว่ามันเป็นซูเปอร์แมนก็ได้นะหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ พี่อาร์มโอเคหมด เอาละ ลุย โอ้โห พี่แกทะลวงเข้าไปแบบ ไม่สนปิดสนคุยอะไรเลยครับ เอากระเด็นกันออกมาแล้วนักมวยซุปเปอร์นักมวยเรา สู้สู้ซุปเปอร์นักมวย เนี่ยมันนัวอยู่ตรงนั้นนะมันต้องโดนหมัดบ้างแหละไอ้ซูเปอร์แมนเนี่ย ไอ้ชาวบ้านแห่งแสงเนี่ยครับ โอ้โห นวมกระจุยหมดเลย โอ้หมดอย่างเร็ว โอ้ โอ้เรียบร้อยครับผม ซุปเปอร์นักมวยหนึ่งร้อยของเราก็ไม่อาจต้านทานกับซูเปอร์แมนหนึ่งตัวได้นะครับ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องธนากรยังไม่มีแฟนมากนะครับผมเดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลย โอเคครับผมมาสุ่มคอมเมนต์กันต่อมาดูว่าจะเป็นทัพอะไร คอมเมนต์จากน้องอินนิวพารันนะครับพี่อาร์มเอามังกรสิบตัวปะทะชาวบ้านแห่งความมืดหนึ่งครับผมจัดไปอย่าให้เสียครับเอาชาวบ้านแห่งความมืดมาอยู่ฝั่งน้ำเงินบ้างแล้วกันเนาะ แล้วเอามังกรสิบตัวมาอยู่ฝั่งแดง มังกรมันจะได้เผาเดี๋ยวขอขยับนักเอ่อ ชาวบ้านแห่งความมืดมานิดนึงนะครับให้มังกรเขาได้เผาง่ายๆหน่อยประมาณนี้ น่าจะได้ละลุยโอเคเผาแล้ว ชาวบ้านแห่งความมืดโดนเผาไม่สามารถกัน damage ได้ แต่แต่แต่โอ้โหพวกไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นไฟหรือเป็นอะไรครับ ใช้สสารมืดกับถุงมือโจมตีไปเลย เรียบร้อยครับผม มังกรตายหมดเหลืออาม่าซึ่งอาม่าไม่น่าจะต้านทานอะไรได้ โดนตบทีละตัวเรียงตัวเลยทีเดียวโอ้โห อาม่าสู้ไม่ได้เลย ถ้ามังกรสักร้อยตัวก็อาจจะโอ้โหมังกร โดนจับขึ้นท้องฟ้าแล้วก็ทุบลงมาโดนอาม่าปิวเลยทีเดียว ไอ้เจ้าหัวกะลานี่มันไร้เทียมทานจริงๆนะเนี่ย ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องไอนิวพารันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผม พี่อาร์มจะพยายามสุ่มคอมเมนต์อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะได้มีคอมเมนต์มาจัดทัพเยอะๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะพยายามตัดช่วงตั้งทัพออกไปเนาะ เอาละครับ คอมเมนต์จากน้องเอกชัยทานทองนะครับผม ทอห้าสิบตัวปะทะชาวบ้านแห่งความมืดหนึ่งตัว ชาวบ้านแห่งความมืดไปอยู่ฝั่งนี้เลย วันนี้มีน้องขอชาวบ้านแห่งความมืดมาเยอะนะเนี่ย จากนั้นก็จัดทอห้าสิบครับ เฮ้นี่คือทอห้าสิบตัวนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ทอได้ทำการ ร่ายสายฟ้าแล้ว ฟึบ ก่อนที่ทอจะโดนสสารมืด โอ้โห เจ็บไหมเพื่อน อืม โดนแรงกระแทกจากสายฟ้าทอนะครับ โอ้แต่ตอนนี้ทอปั่นป่วนแล้วนะ เพราะว่านอกจากสายฟ้าแล้วเนี่ย ทอไม่สามารถที่จะเคลื่อนตัวมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ จำเป็นที่ต้องเดินเท้ามานั่นเอง โอ้โห โดนระเบิดพลังเข้าไปครับ ทอทำได้แค่เรียกสายฟ้าใส่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยหมดแล้วครับผม เอาละเอาละ ดูไอ้หัวกะลานี่จะทำอะไรครับ ปล่อยสสารมืดใส่ ทอปัดครับผม ทอปัด อืม ปัดยังไงก็ไม่ไหวครับ มันระเบิดได้นะ มันกันกระสุนแต่มันไม่กันระเบิดไง เจ้าหัวกะลาโดนฟ้าผ่าไปทีนึงก็ยังเฉยอยู่ เรียบร้อยครับผม แต่ก็ส่งไอ้หัวกะลาขึ้นท้องฟ้าไปได้ระดับหนึ่งนะครับ จัดว่าแจ่มอยู่ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องเอกชัยทานทองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผม คอมเมนต์จากน้องสามสิบสี่สืบสกุลครับ อ้าว ได้ออกคลิปเฉย <laughs> แม้แต่น้องเขาคอมเมนต์เล่นๆ น้องเขาก็ยังได้ออกคลิปนะครับ ทำบุญมาด้วยอะไรครับผม ช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวพี่อาร์มไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องสามสิบสี่สืบสกุลด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ คอมเมนต์จากน้องชนนาทีดีสมแสงนะครับ ขอเอารถถังสิบคันปะทะซุปเปอร์นักมวยยี่สิบคนและชาวบ้านสี่สิบห้าคน ชาวบ้านอยู่หน้ารถถัง อยู่ไกลจนรับ damage ซุปเปอร์นักมวยครับขอร้อง ประมาณว่ารถถังสิบคันอยู่ฝั่งเดียวกับชาวบ้านสี่สิบห้าคนใช่ไหม เอาชาวบ้านอยู่หน้ารถถังนะครับ ไกลจนรับ damage ซุปเปอร์นักมวย ก็ประมาณว่า จะให้รถถังยิงเปิดก่อนนั่นเองเนาะ เฮ้ยครับผมถ้าพี่อาร์มเข้าใจผิดพี่อาร์มขออภัยด้วยนะครับ อ่าซุปเปอร์นักมวยยี่สิบคนนะครับ ตรงนี้ปะทะกับรถถังสิบคันนั่นเอง อยู่ กับชาวบ้านสี่สิบห้าคนนะครับ ตั้งให้รถถังไกลพอที่ซุปเปอร์นักมวยเนี่ยจะรับ damage นะครับผม โอเค ประมาณว่าให้รถถังยิงเปิดก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้น ไปลุยกันเลยดูครับว่าจะเป็นยังไง ยิงมาแล้วครับผมซุปเปอร์นักมวยนักมวยว่าไงครับโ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 บ ซุปเปอร์นักมวยถึงจะรับ damage หนักแค่ไหน ก็ยังลุกขึ้นมาได้ครับโอ้ ตอนนี้รถถังวิ่งเข้ามาเหยียบแล้วนะ เอากลายเป็นว่าเหยียบชาวบ้านก่อน คราวนี้ก็ยิงกันเละเทะเลยครับผมคราวนี้ โอ้มั่วซั่วไปหมด เอาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ นักมวยไม่เป็นอะไรเลยครับ นักมวยอึดมากครับผม โอ้โหนักมวยชนะครับ ว้าว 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 จัดว่าไม่ธรรมดาครับ จัดว่าไม่ธรรมดา นักมวยสุดยอด ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องชนทีดีสมแสงมากนะครับ เดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลย จะว่าไปวันนี้ก็เจอกองทัพอลังการอลังการหลายกองทัพอยู่นะครับเนี่ย มาดูกันต่อไปว่าเราจะได้กองทัพอลังการอีกหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์จากน้องธีรวัตรศิวิไลนะครับ ขอทอ ยี่สิบห้า ตัว เทพสุด ยี่สิบห้า ตัว ซามูไร ยี่สิบห้า ตัว ปะทะชาวบ้านแห่งความมืดมิดนะครับ จริงๆมันแห่งความมืดเฉยๆแหละแต่ความมืดมิดไอ้คำว่ามิดพี่อาร์มเติมเอง มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ อือหือใส่ไปแล้วครับ ทอจัดก่อนเลยครับ กระเด้งกระดอนกันไป ซุสว่าไงครับ ซุสว่าไง ซุสเดินมาแล้ว อ่ะ ข้างหน้าก็เละเทะกันไปครับ ตามระเบียบครับ ซามูไรเข้ามารับ damage อยู่แล้ว ทีนี้ว่ายังไงต่อครับ ซุสปา โอ้โห ชาวบ้านในความมืดรับสายฟ้าซุสได้นะครับ แม้สายฟ้าซุสจะเป็น Chain Lightning ก็ตามที แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถถึงตัวของชาวบ้านในความมืดได้ ในขณะที่ทอเละไปแล้วครับ อืม เอาเขาไม่ลงจริงๆครับ คนนี้ในหัวกะลาของเรานั่นเอง ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องธีรวัตรศิวิไลมากนะครับ เดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลย คอมเมนต์จากน้องสกายทีวีเปรมชัยนะครับ นักมวยสี่สิบเจ็ดตัวอยู่ข้างหน้ารถถังสองตัวอยู่ด้านข้างซุปเปอร์นักพี่มวยหนึ่งอยู่หลังปะทะ ทัพพี่ในราคาเท่ากัน อ๋อ ให้แก้โจทย์นะครับ ได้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 ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ถ้าเป็นการแก้โจทย์นะครับพี่อาร์มจะขอแก้แค่สองครั้งนะ ถ้าพี่อาร์มแก้ไม่ได้ก็ถือว่าพี่อาร์มแพ้ไปเลยนะครับ จะได้ไม่กินเวลาในการจัดทัพน้องๆนะครับผม เอ่อนักมวยสี่สิบเจ็ดคนพี่อาร์มขอจัดแถวละยี่สิบได้ไหม ไม่งั้นแถวมันจะยาวไปมันจะไม่สวยเนาะ เอารถถังมาครับ รถถังกระหนาบสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็ซุปเปอร์นักมวยอยู่ตรงกลาง เจอกับกองทัพพี่อาร์มในราคาเท่ากันก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองแก้โจทย์ดูนะครับ นี่คือกองทัพที่พี่อาร์มจะนำมาแก้ทางน้องสกายทีวีเปรมชัยนะครับ นั่นก็คือกองทัพทะเลเพลิง และคาวบอยสาวนั่นเอง อ่ามาดูกันว่ากองทัพนี้จะเป็นยังไงนะครับ น้องเปรมชัยใช้งบประมาณไป หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนพี่อาร์มใช้งบประมาณอยู่ เก้าหมื่นสี่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าทัพพี่อาร์มแพ้ พี่อาร์มก็จะมีเงินอยู่อีกราวๆ สี่หมื่น ในการแก้ทางรอบที่สองนะครับผม มาดูกันว่า ทัพแบบนี้นะครับ จะสามารถต้านทานนักมวยกับรถถังได้หรือเปล่านะครับผม เฮ้ย รถถังมาแล้ว ลาม่ากระโดดทำไม <laughs> มันกระโดดพร้อมกันเป็นแถวเลยตัวลอยกันเป็นแถวเลยมันกระโดดทำไมวะน่ะ อาม่าก็จะกระโดดทำไม โอ้โห รถถังทะลวงเละเทะไปเลยครับ รถถังทะลวงเละเทะไปเลย โอ้โห ตอนนี้ทะเลเพลิงของเรา ทะเลเพลิงของเราทำงานแล้วครับ กองทัพทะเลเพลิงแล้วก็คาวบอยสาวนะครับ พี่อาร์มีแค่สองยูนิตสองประเภทนะ มีมังกรนะครับ แล้วก็ เดดไอนั่นเองนะ ถึงพี่อาร์มจะใช้งบประมาณน้อยกว่านะครับ แต่ว่ายูนิตพี่อาร์มนั้นได้เปรียบสองต่อหนึ่งนะครับ น้องเขามีประมาณห้าสิบคน พี่อาร์มจัดไปร้อยหนึ่ง <laughs> มันก็แลจะโกงๆนะ หมายถึงพี่อาร์มมาโกงน้องเขานะครับผมอ่ะโอเคดูว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนมังกรจะตายหมดแล้ว แล้วก็เหลือนักมวยคนนี้ครับที่หลบอยู่ด้านหลังของมังกรนั่นเอง อ๋อ มันบั๊กศพนะครับ ตอนนี้ เดดไอนะครับ คาวบอยสาวของเรานั้น ยิงศพมังกรอยู่นะครับ พอศพมังกรเริ่มยุบลงไปก็โอเคครับเรียบร้อยครับผม อ่ะ ก็เป็นอันว่าพี่อาร์มแก้ได้นะครับ อ่ะ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องสกายทีวีเปรมชัยมากนะครับ ขอบคุณที่ส่งมาทำให้พี่อาร์มแก้โจทย์นะ หวังว่าเราจะได้แก้โจทย์กันอีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ น้องๆส่งโจทย์มาให้พี่อาร์มแก้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ พี่อาร์มมีความรู้สึกดีมากนะครับที่น้องๆคอมเมนต์เข้ามา เอาละครับ คอมเมนต์จากน้องศิลวิทย์ศรีบุตรนะครับ ทอสิบหอกห้าปะทะรถถังห้ายักษ์ต้นไม้หนึ่งนะครับ พี่อาร์มไม่มั่นใจว่าหอกตัวไหนนะ จะเป็นหอกยาวแบบนี้หรือเปล่า พี่อาร์มจัดหอกยาวให้แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปะทะรถถังห้าครับ แล้วก็ยักษ์ต้นไม้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยักษ์ต้นไม้หนึ่ง ทีใจแอนนั่นเอง ระยะยิงของรถถังเขา ไกลกว่าทอนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะได้ยิงเปิดก่อน โอเค แต่มันก็มาโดนหอกไง ในขณะที่ทอเรียกสายฟ้าลงมา ไม่โดนรถถัง รถถังเร็วกว่า อือหือ แต่ทอก็ไม่ตายง่ายหรอก ทอมีโยเนียครับ คอได้อยู่ โอ้โห ไม่ไหวแฮะ สู้อำนาจรถถังไม่ได้ครับ รถถังเถื่อนจริงครับ ขอบคุณคอมเมนต์จากน้องศิลวิทย์ศรีบุตรด้วยนะครับ เดี๋ยวไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ คอมเมนต์จากน้องพัทรา จิมพวังรัตน์นะครับผม ขอเดทไอสิบกับเชียร์สามสิบพระราชาวบ้านแห่งความมืด เออ ไม่เคยลองนะครับ ว่าเดทไอแบบบวกเชียร์เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะ เดทไอต้องอยู่ไกลๆหน่อยธรรมชาติของเขานะครับ เดทไอสิบปะทะเชียร์อ่าบวกเชียร์สามสิบ ชาวบ้านแห่งความมืดหนึ่งอ่ะไกลๆกันหน่อยครับ ให้เดทไอมันมีโอกาสได้ยิงกับเขาบ้าง มาเดทไอ เชียร์ก็ตามเชียร์กันให้สุดๆ เออ บัฟเข้าไป บัฟเข้าไป เตรียมยิงครับ เตรียมยิง ไม่เข้าครับผม อือ ไม่เข้าไม่เข้าไม่พอสะท้อนกลับไปด้วยเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ ต่อให้เดดไอมี skill headshot ยังไงนะ มีโปรล็อกหัวยังไงก็ ไม่สามารถที่จะ ยิงทะลุผ่านชาวบ้านแห่งความมืดได้นะครับ และไอเชียร์ก็เชียร์กันเองอยู่ตอนนี้ ไม่ได้รู้วาระสุดท้ายเลยว่าจะเป็นยังไง <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ยเชียร์เอ้ยเชียร์ เป็น unit ที่น่ารัก unit หนึ่งนะเชียร์ลีดเดอร์นะครับพี่อาร์มก็ชอบเขาเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ คอมเมนต์ส่งท้าย อี พี นี้ดูกันว่าจะเป็นคอมเมนต์ของใครนะครับ คอมเมนต์จากน้องจันทานอเรนนะครับซูเปอร์แมนสอง The King ห้าปะทะแมมมอสสามสิบเยติห้าจากต้นไม้สิบนะครับ เรียกได้ว่ากองทัพปิด อี พี นี้ก็อลังการงานสร้างอยู่นะครับ อ่าว่าไปครับซูเปอร์แมนสอง The King ห้า ปะทะแมมมอสสามสิบ แมมมอสพี่อาร์มขอใส่สามแถวนะครับแถวละสิบเนาะ อ่านี่คือแมมมอสนะครับสามสิบตัวเยติตั้งยังไงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ยักษ์ต้นไม้สิบ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห มองจากมุมนี้แล้วโคตรน่ากลัว มาดูกันว่ากองทัพชาวบ้านแห่งแสงกับเดอะคิงนี้จะสามารถ สู้กับกองทัพนี้ได้หรือไม่นะครับ ลุย อุ้ยโอ้โหชาวบ้านแห่งแสงพี่แกพุ่งใส่แมมมอสแล้วก็ทำให้แมมมอสเนี่ยแตกกระเจิงนะครับอย่างกับแมมมอสไม่มีตัวตนพุ่งผ่านเหมือนไม่มีตัวตนโอ้โห เดอะคิงเราไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ชาวบ้านแห่งแสงกวาดเรียบหมดเลย โอ้อลังการมากครับ แมมมงแมมมอสที่ลอยเป็นตัวการ์ตูนเลยโอ้ยแมมมอสตัวนี้โอ้น่าสงสารมาก โอ้แมมมอสของเราพี่อาร์มชอบแมมมอสมากเลยนะ เอาละครับขอบคุณคอมเมนต์จากน้องจันทราโนเลนมากนะครับผมเอาละครับและนี่ก็คือการจัดทัพตามคอมเมนต์นะครับที่พี่อาร์มนำคอมเมนต์สุ่มขึ้นมานะครับจัดทัพให้ดูหน่อยนะครับผมก็ยินดีด้วยครับสำหรับน้องที่ได้รับการสุ่มคอมเมนต์ขึ้นมานะครับแล้วก็น้องๆที่ไม่ได้รับการสุ่มเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับโอกาสหน้ายังมีนะครับผมพี่อาร์มจะทำไปเรื่อยๆนะครับจะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้พี่อาร์มก็เซเมอร์และเกม Totally Accurate Battle Simulator ก็ต้องขอตัวลาไปในวันนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม